คุ้นเคยอะไรก็กำลังเคลื่อนผ่านเราไปตลอดเวลา วันหนึ่งมันก็ผ่านไป ปรากฏการณ์ใหม่ๆก็เข้ามาแทนที่ คนรุ่นใหม่ก็มาแทนที่คนรุ่นเก่าอะไรอย่างนี้นะ โลกมันหมุนเวียนไปเรื่อยๆเราก็ทำความเข้าใจกับมัน อย่าไปคล่ำครวญถึงอดีตซึ่งมันเลยไปแล้วว่ามันผ่านไปแล้ว ไม่ต้องไปห่วงอนาคตมากเกินไปนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆคอยรู้คอยดู ถ้าใจเราเข้าใจความจริงตรงนี้นะใจจะค่อยๆคลายออกจากโลกนะ อย่างร่างกายเรามันก็เปลี่ยนแปลงทุกวัน จิตใจเราเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูโลกข้างนอกก็เหมือนกัน เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เดี๋ยวก็ปีหนึ่งปีหนึ่งใช่ไหม หนึ่งปีผ่านไป โลกข้างนอกก็เปลี่ยนไป ร่างกายเราก็เปลี่ยนไปจิตใจเราก็เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์วุ่นวายไปเรื่อยๆถ้าคนไหนทำกรรมฐานนะหนึ่งปีผ่านไปจิตใจเราก็สงบตั้งมั่นแข็งแรงมากขึ้น ถ้าตามใจกิเลสหนึ่งปีผ่านไปจิตใจก็ยิ่งลำบากมากขึ้น ไม่มีอะไรคงที่ ชั่วหรือดีก็ไม่คงที่เหมือนกัน เรียนรู้ให้เห็นความจริงเราไม่ได้มุ่งไปที่ความดีความสุขความสงบอะไรหรอก เพราะความดีไม่เที่ยงความสุขไม่เที่ยงความสงบไม่เที่ยง เราทำกรรมฐานนะเพื่อให้จิตมันเห็นความจริงป้อนความจริงมาให้จิตดู ความจริงของร่างกายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาความจริงของจิตใจก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา แม้แต่โลกภายนอกก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เนี่ยป้อนข้อมูลที่ดีๆอย่างนี้ ข้อมูลที่ประกอบด้วยไตรลักษณ์ป้อนเข้าไปให้จิตมันเรียนรู้ไป พอมันรู้ความจริงเนี่ยมันก็วางโลกเองนะโลกไม่มีอะไรนอกจากทุกข์นะ พวกเราฝึกนะพยายามฝึกตัวเองเข้า วันนี้รู้สึกยากไม่เป็นไร หัดกรรมฐานใหม่ๆมันก็ยาก หัดขับรถทีแรกยังยากเลยใช่ไหม ไม่ว่าทำอะไรครั้งแรกมันยากทั้งนั้นแหละ พอฝึกมากเข้ามากเข้าอีกหน่อยมันก็ง่ายนะ เราจะรู้สึกเลยกรรมฐานนี่มันง่ายๆไม่เห็นต้องทำอะไรเลยนะ มีสติไว้ นะ รู้ทันจิตใจตัวเองไปศีลสมาธิปัญญาให้สมบูรณ์ขึ้นมา วันนี้เท่านี้นะเชิญ ภูแป๊บหนึ่งภู